อ่ะตัวอย่าง ระบบเบรกของสาลี่ครับ มีอ่า ผมมาเห็นสาลี่ตัวหนึ่งเขามาทำเป็น อ่าสาลี่ลากแม็กบรรทุกแมคโครนะ ตัวนี้แกจะเสริมแหนบด้วยนะ เดี๋ยวแกใช้คันหน้านะครับนี่คันหน้า ผมจะถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันว่าระบบเขาทำยังไงนะฮะระบบตัวนี้แต่เห็นนี่เหมือนก็เป็นสาลี่เป็นพ่วงเป็นธรรมดา นะฮะแต่แก ทำระบบออกมาก็ผมว่าก็น่าจะมีหลายเจ้าอยู่นะที่จะไปทำตาม เนี่ยแกตัวนี้แกจะใส่เพลาเป็นแหนบด้วยนะ แกจะใส่เป็นเพลาเป็นแหนบเป็นเหมือนโบกี้นี่ ไม่ใช่เป็นแหนบเป็นหกล้อธรรมดานี่ฮะปะ แกไม่ได้ใส่เป็นแหนบธรรมดานี่แกใส่เป็นแบบว่าเป็นเหมือนโบกี้เลยนะนี่ขยับตัวได้นี่ฮะ ไม่รู้ว่าทำอู่ไหนอู่นี้เปล่านี่ อู่น่าจะอยู่นี่อู่สอเจริญ แทนเลอร์ชิ่ง ซิ่งนะช่างเล็ก
มีทะเบียนพร้อม
<laughs> ระบายส้มด้วยนะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเขาว่าเขาทำแบบไหนไปนะ ผมแนะนำนะตัวตัวนี้นะตัวนี้เป็นแหนบตัวนี้มันจะกันลูกปืนนะฮะซอฟลูกปืนไม่ให้มันแตก กว่าที่เราเชื่อมออกมาอย่างนี้นะตัวนี้ แล้วก็มันมีระบบเบรกนะฮะระบบเบรกช่วยแรงกระแทก นะนี่
ไปดูฝั่งนี้
ทีแรกผมดูว่า
ดูฝั่งนี้
อ่าผมดูทีแรกนึกว่าเอามาทำเป็นเบรกมือเฉยๆนะแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เอาไว้สำหรับจอดนะ
เบรกมือจอดไว้จอด
แต่ตัวนี้จะเป็นตัวระบบกันกระแทกนะครับ ถ้ารถไหล ไหลมาชน อ่ารถไถใช่ไหมตัวนี้ก็จะดันนะฮะตัวนี้ก็จะดันมา
สปริง
สปริงดันมาใส่ตัวนี้นะฮะ วิ่งใส่ตัวนี้แล้วก็มาใส่ตัวนี้นี่ตัวนี้ก็จะเบรกช่วยเบรกทั้งสี่ล้อเลยแกต่อระบบออกไปเลยเนี่ยฮะ นี่มันจะเบรกเบรกลักษณะนี้ครับนี่เห็นไหมอ่า
นี่เบรกมือเบรกจอดลาจอด
แต่ ถ้าจอดเนี่ยถ้าดึงไว้เนี่ยอันตรายนะเดี๋ยวเบรกค้างยุ่งอีก
เบรกไม่
อ่าเบรกติดอีกนะ
ถ้าใช้ประจำไม่เป็นไร
อ่า ถ้าใช้ประจำได้อยู่ขึ้นลงขึ้นลงแต่อันนี้อันนี้สำหรับแมคโครเล็กนะฮะ น่าจะอยู่ประมาณสามเมตร ตัวนี้นะ
ราคาน่าจะหลายตังค์
โอ้ถ้าทำเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นแสนอะ
น่าจะห้า น่าจะห้าขึ้น
โอ้ห้านี่ไม่ได้แล้วนี่เขามืออาชีพเขาทำนี่หัวหน้าสอนนี่
แค่ธรรมดายังสี่ห้าหมื่น
อ่ะ
สี่หมื่นครับ
อ่าธรรมดานะขนาดเฟืองท้ายปิกอัพนะไอ้ดุมหน้าปิกอัพนะ
สี่หมื่น
ยังสี่ห้าหมื่นแล้วนะแต่อันนี้แกใช้เป็นดุมของ
หกล้อ
หกล้อด้วยดุมหน้าของหกล้อน่าจะเป็นของร้อยยี่สิบ
มีแหนบ มีแหนบด้วย
นะหกนะครับนะอ่ะเดี๋ยวดูแหนบครับ
แหนบโบกี้ เอาโบกี้นี่
อ่าแกทำพาวกี้นะนี่ อันนี้สร้างขึ้นใหม่เลยนะนี่ไม่ใช่ว่า
บูท
อันนี้น่าจะ เขาไม่ได้จดลิขสิทธิ์ไว้นะ เนี่ยเป็นบูทนะตัวนี้เป็นสลักกลาง แล้วก็นี่แหนบมันจะสุดแค่นี้นะฮะ ใช้แหนบเล็กนะ มีโช้คด้วย นี่ฮะ ตัวนี้เนี่ยนี่ดูตัวอย่าง นะเป็น ถ้าไม่ใส่ตัวนี้มันจะบิดนะครับ
มันกึ่ง
เวลาฮะ
มันกึ่งโบกี้อ่ะ
อ่ามันกึ่งคล้ายๆนะฮะคล้ายๆไม่ทำให้มันบิด
โบกี้แต่มีแหนบ
แต่ถ้าเราใส่แหนบเนี่ยมันจะใส่สองตับใช่ไหม
ใช่สองตับ
แล้วมันจะบิด
อ่ะ
เวลาเราเลี้ยวมันจะบิด
มันจะหามกัน
อ่ามันจะหาม
นี่มันมันกึ่งเลยเนี่ย
อ่ามันจะกึ่งแบบคล้ายๆ
แหนบ
ยืดหยุ่นได้นะ เวลาหนักอ่ะเดี๋ยวโอ้ผมดูไม่ได้เดี๋ยวมุดดู
ถ่ายน้ำ
ตัวที่เขาเชื่อมนะฮะ เชื่อมเพลาเพราะว่าคานหน้ามันจะบิดซ้ายบิดขวานะ
ลง
เนี่ยเขาก็จะกึงตรงนี้ครับ เนี่ยฮะ
ถ่ายแล้วต้องเอาไปลงหนัง
กึงเพลาตัวนี้
เดี๋ยวจะถ่ายจะไปดูด้วย
นะตัดแล้วก็กึงเพลานะฮะแล้วก็ใส่เพลากลม
ดูอยู่จะโทรไปดูเจ๊
นะมีโช้คให้ เนี่ย
แต่ไม่มีเจ๊รับไหมโทรถามดิ
อยากได้กว้างเท่าไหร่ก็ทำเอานะฮะเพราะว่าตัวนี้เขาจะทำให้มันยาว เพลาตัวนี้ทำให้มันยาวเพราะว่า
เครื่องถามหาเครื่องเอ็ก
จะ อ่า จะได้ทำพื้นมันอ่ะจะได้ต่ำลงนะฮะ เพราะว่ามันจะขึ้นได้ง่ายลงง่ายนะ นะฮะ ล้อมันจะอยู่ข้างนอกนี่ ยางก็ทำสวยๆเลยนะโอตานิใส่เลย
safety เลย
น่าจะหลายตังค์นะฮะ
ได้เลย
ตัวนี้ตัวตัวค้ำนะฮะ ตัวค้ำจะมีสองน็อตนะ เนี่ยมีสองโอ้ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะมีคนขโมยได้เลยนะเนี่ยจอดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยเนี่ย เอ้า มันก็ขโมยหมดละคนเนาะ
อ่าออกออกไม่ได้ออกไม่ได้ต้องต้องยกตัวนี้ขึ้นมันถึงจะออกได้
อ่า
ลงไปติดดินแล้ว
ใช่ใช่ ไม่แล้วก็มันมันมันอันนั้นได้ไงข้างหน้ามันงมหน้าลงได้ไง
อ๋อกระดก
อ่า
ลอยเลย <laughs> หลุด
หายเลยนะขี่ยามาเห็นนี่ มีระบบไฟด้วยนะฮะต่อเป็นมีระบบไฟด้วยนะไฟเลี้ยว
ทะเบียนพร้อม
ครับผม
จดทะเบียนพร้อม
ฮะ
จดทะเบียนพร้อม
เอามาติดซื่อๆมั้ง
บอบอจดทะเบียน
ว่างเลย
อ่ะจดทะเบียนกับรถลาก
อ๋อเหรอ
ไปทางไกลทะเบียนมี
เหรอ
อ่ะมีมีทะเบียนจดต่างหาก้
โอ
แต่มันจด รถใครรถมันนะ
อ่าอ่าอ่ารถ
ทะเบียนเนี่ยต้องคู่ไงคันนี้
อ่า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 ครับผมเข้าใจ
ไปคู่คันอื่นไม่ได้
โอ้เหรอ
ไม่เหมือนพ่วง ไม่เหมือนพ่วง
พ่วงนี้จดทะเบียนได้นะ
ไม่เหมือนคันไหนลากก็ได้แม่ลูกต่างหากแต่อันนี้มันร่วมกันแยก
อ๋อร่วม เนี่ยมีไฟเลี้ยวด้วยในไฟเลี้ยวเขาก็ไม่ใช่แจ็คนะเป็น <laughs> ยังตัดยุ่มอยู่นะนี่ ไม่ใช่แจ็ค อ๋อก็โอเคนะครับทำ ทำได้ดีอยู่ นะตัวนี้ไม่ได้พับนะตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อม บางสำนักนะฮะเขาก็จะพับพับเล็กเอ้ยพับ พับนะนี่ตัดนี่แล้วก็พับอย่างนี้นะฮะ พับเข้าไปแต่ตัวนี้เขาจะเชื่อมตรงนี้เลยมาเฉียงเลยนะ บางเจ้าเขาก็จะมาตรงใช่ไหมเหล็กเส้นเดียวนะบางเจ้าเขาจะเหล็กเส้นเดียวยาวไปถึงโน่นนะไหม ถึงโน่นทีนี้เขาก็จะมาพับตรงนี้เข้าไปแต่อันนี้เขาจะเชื่อมนะฮะแล้วก็
ดามบน
ดามบนดามล่างนะฮะดามล่างอีก
ล่างล่างเป็นคานเมน
อ่าคานเมน
โอ้
อ่ะเป็น
หลายตังค์หลายตังค์
ก็หลายตังค์นะ
<laughs> ดูแล้วหลายตังค์นะ
ทำ เดี๋ยวนี้เหล็กแพงด้วยนะฮะแต่ก่อนผมก็ทำทำนะป๋า ตอนนั้นตอนก่อนผมก็ทำนะฮะทำขายอยู่แต่ตอนนี้มัน มันเหล็กมันราคาขึ้นนะฮะก็เลยไม่ได้ทำนะฮะลูกค้าสั่งค่อย
นี่ดูวิวเขาใหญ่ด้วยมีวิวเขาใหญ่ด้วยนะเนี่ยมาอยู่เขาใหญ่นะ
ทำ นะ เขาใหญ่ครับอยู่ที่เขาใหญ่
เขาใหญ่
นะฮะ
อำเภอปากช่อง
ปากช่องครับ อ่ะลองถ่ายมา ตัวนี้น่าจะสามเมตรกว้างสองเมตร น่าจะน่าจะสองเมตรยี่นะมั้ง นะมีตัวกันตกตัวนี้ให้ด้วย ทำออกมาก็โอเคอยู่ครับเหล็กก็ได้อยู่ นะอันนี้น่าจะซื้อไม่นานนะฮะ น่าจะใช้งานได้สักปีหนึ่งมั้ง
นี่แม่อยู่ข้างหลังนี่แม่บ่เห็นบ่ว่ามันมีน็อตเบอร์สิบเบอร์
ทำระบบออกมาได้ดีซารี่ครับ
เบอร์น้อยกว่านี้ไหม
เนี่ย สาลี่พ่วงข้างครับ นะ แต่ใครก็อ่ะแล้วแต่สำนักใครสำนักมัน นะ ลองไปทำเองครับลองไปทำก็ได้ครับนะฮะคานหน้า ตรงนี้ มีนะฮะใช้ยางเจ็ดนะฮะเจ็ดร้อยขอบสิบหก